เอ้า ว่าสิสวัสดีเจ้าเป็นหยังสาวกุกเจ้าจะมาเฮ็ดคือคนมีความรักแท้
เอายายสีจะบ่เห็นบ่เขาออกข่าวกันวุ่นๆตามหน้า
โอ้ ย
Facebook ตามช่องต่างๆแหมข่าวดังทั้งประเทศเลยนะ
บ่
ข่าวดัง
โอ้ ข่อยละว่ามันเจ้าเป็นอีหยัง
โอ๊ยหัวมาละขนลุก
มาคนข่อยข่อยก็ลูกข่อยเห็นเจ้าข่อยว่าเจ้าเป็นหยังซั่นเด้
อ่าอ้าวสวัสดีก่อนจะเข้าเรื่องค่ะพี่น้องมา
อ๋อ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับสาวกุ๊กเขมราฐ
ยาสิทธิ์แปดหลอดค่ะ
ค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเว้าข่าวดีข่าวดังข่าวระดับประเทศของนางเอกชื่อดัง
ค่ะ
นางเอกหมอลำซิ่งชื่อดังเลย
ค่ะ
แล้วก็พระเอกลิเกชื่อดังที่เป็นกระแสคู่จิ้นมาแรงที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ เป็นจั่งใดมื้อนี้เป็นจั่งใด
ทุกคนต้องหูจักเพราะว่าคู่นี่ถูกจับตามอง
ตื่นเต้นแท้ ค่ะ
แล้วล่าสุดเมื่อวานได้เปิดตัวอย่างสมศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ค่ะ
ได้เปิดตัวเป็นแฟนกันอย่างสมศักดิ์ศรีบอกฮักกันพร้อม
ว้ายว้าย อีหลีบ่สาวกุ๊กเจ้าเว้าอีหลีบ่
นี่แหละหนูก็เลยแบบ โอ๊ย
โอ้โฮ
ยังฟินอยู่เลยว่ามันเรื่องจริงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยทำความเข้าใจ
อ่ะเอายังตื่นเต้นอยู่เอา
คือ สรุปตอนนี้เปิดโตกันเป็นทางการแล้วซั่นบ่
สรุปแล้ว แมนเอาบอกอยู่นี่หูแล้วแม่นบอกว่าไผ
ป๊ายพี่น้อง ข่อยบ่ทันได้รู้อั่นบ่ข่อยบ่ข่อยรู้อยู่ว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นที่มาแรงแต่ว่าข่อยบ่ทันได้เบิ่งอีหลีว่าเพิ่นเปิดโตเป็นทางการ
เออ คู่นี้ แมนบอ
มื้อคืนนี่บ่เพิ่นเปิดโตมื้อคืนนี่บ่
เปิดตัวเมื่อวานแล้วเมื่อคืนนี้มีฉากฟิน
โอ้
ฉากพระเอก หอมนางเอกหอมคักหอมแน่หอมสุดใจ
ว้าย
คนทั้งประเทศก็เห็น คนในไลฟ์จนมาบางคนพลาดพลาดในการไลฟ์สด เพราะว่าเขาไลฟ์สดซื้อกลุ่มบัตรอ่ะนั่นแหละ
อ่า นี่ล่ะนี่ล่ะยายสิทธิ์นี่ล่ะพลาด
พอผู้ใดพลาดเขาบอกว่า ขอซื้อบัตรย้อนหลังได้ไหมเพื่อที่จะได้ชมการแสดงสดๆปานนั่นเด้ยายสี
อืม โอ้โฮตื่นเต้น
อ่ะคือเขาทำแบบอุ้ยเว้ามาละก็ได้ตั้งแต่เมื่อวานเลยเออ
อัน เออเดี๋ยวนี้ญาติกันบ่พี่น้องข้อยตื่นเต้น ความตื่นเต้น
อ่ะ
ค่ะ เป็นจั่งใด
มาเว้า
เอาเว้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 าให้ข้อยเข้าใจนำแหน่
มาเว้า เว้าเดี๋ยวสิเว้าให้ไอ้ยายสีแล้วเข้าใจเด้อ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่นมีการมีพิธีไหว้ครูของบ้านพระเอกซันน้องซันไมค์ทองคำเจ็ด
ค่ะ อื ม ค่ะ
อ่าอยู่บ้านอ่าพระเอกเลยที่ชัยนาทแล้ว
อ๋อ
แพรวพราวแสงทองก็ไปร่วมงานในครั้งนี้
อืม
แล้วได้ร้องเพลงคู่
โอ้
อ่าร้องเพลงคู่อ่าฮักนะอ่าเลวตาน่ะ
ค่ะ ฮะ เรวตะฮักนางลีลาวดีใช่ไหม
อ่าเลวตา นั่นแหละใช่เพลงคู่เพลงนั้นที่จุดประกายทำให้เอ่ยชื่อว่ารักใครชอบใครใครเป็นแฟนแฟนคลับไปเบิงเลยค่ะในตอตอเต็ม
อื ม ค่ะ แม่นบ่
YouTube กะหลายแมน
ข้อยตกข่าวอีหลีพี่น้อง เพราะว่ายายสิทธิ์
YouTube กะหลายเนี่ย
ตามกระแสบ่ทัน
นี่
ไสๆ
ใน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 ตอตอของโพสต์คนนี้นี่
โอ้
น่าจะเป็นอ่าในตอตอของกลุ่มบ้านฮักกลุ่มคู่จิ้นของแพรวพราวแสงทองกับน้องซัน
อือ ๆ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  ค่ะ
อ่าคือนี่
โอ๊ยเปิดเถาะข้อยอยากเบิ่งเจ้า
มันสิติดลิขสิทธิ์บ่แม่ก็เลยบ่อยากเอาลงเพราะว่าเพลงนี่ค่ะไปเปิดโหลดใน
อ้าว บ่ มันสิมีลิขสิทธิ์
TikTok น่ะ
โอ
พิมพ์ว่าแพรวพราว
เคๆ
and น้องซันร้องเพลงคู่แล้วมันก็จะเด้งขึ้นืมา
อ ม
เด้งขึ้นมาแล้วอ่าก็จะขึ้นบอกว่าร้องเพลงถวายครูบาอาจารย์แล้วก็เปิดตัวขอให้ปังๆแล้วก็น้องซันชัดเจนมากเป็นสุภาพบุรุษมากค่ะใช่
ค่ะ ใช่ไหม นั่นแล้ว
เนี่ย
สำหรับน้องซันเนาะโอ้ยสุดยอดอีหลีเป็น
ใช่ เพลงคู่เพลงนี้ก็คือเพลงเลวตาฮักนะลีลาวดีไปค้นหาโหลดแพรวพราวซันขึ้นมาเต็มแล้วก็เป็นข่าวหนึ่งข่าวดัง
ลีลาวดี
ข่าวใหญ่ระดับประเทศ
อือหือค่ะ
อ่า
นี่พี่น้องแสดงว่าชัดเจนแล้วสำหรับคู่จิ้นหมอลำซิ่งชื่อดัง ที่กำลังกลายเป็นกระแสหลายคนก็ลุ้นคักสาวกุกลุ้นว่า
ใช่ เชียร์
เป็นคู่จิ้นหรือคู่กิน แต่ส่วนมากจะลุ้นให้เป็นคู่จริงแต่ตอนนี้แฟนคลับ
คู่จริงอืม คู่จริง
เอฟ ซี คือสบายใจได้
สบายใจ เพราะว่า
อืม
เขาลุ้น พอเห็นการเปิดตัวจั่งซี้
อืม
อะ
ค่ะ
อ่า เปิดตัวอย่างสมศักดิ์ศรีต่อหน้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายด้วยนะ
อื มค่ะ
ต่อหน้าแฟนคลับทั้งประเทศ อ่า ว่าคนนี้คนที่ชื่อแพรวพราวเป็นแฟนแล้วก็น้องซันแล้วน้อง
ของซันอย่างนี้เหรอ
อ่า
ตกข่าวตกข่าว
แล้วแพรวพราวก็ตอบว่าคนที่เป็นแฟนแพรวพราวตอนนี้ก็คือน้องซันวงศธร
ของแพรวพราว ซันพงโอ้ย ฟินวินาข่อยบ่แปลก
คุณแม่คุณแม่สีเจ้าไปเบิ่งโลด
ตอนนี้สิบ่แม่นยายสิติสิฟินบัด <laughs> พี่น้องอืม
ฟินเออ ฟินกับเพิ่นแล้ว เพราะว่าทั้งสองคนนี่
ว้าย
อ่า เขาจะส่วนมากเขาจะพูดถึงอายุเนาะ แต่อายุตอนนี้ไม่สำคัญค่ะ
ค่ะ
อายุจะห่างกันแค่ไหนก็ตาม ขอแค่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันร่วมกัน แล้วมีความสุขถึงแม้ว่าแพรวพราวแสงทองจะมีลูกแล้วแต่ในความน่ารักในความเอ็นดูของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า น้องซันน่ะ
น้องซัน
เอ็นดู รัก แล้วก็ทำงานร่วมกันได้ แล้วก็เอ็นดูน้องนาริตะน้องโตเกียวด้วยนะแม่อ่า
ค่ะ อื
เขาเป็นคนที่อ่อนโยนไง
ม
น้องซันเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นสุภาพบุรุษพ่อแม่
เป็น เป็นสุภาพบุรุษมากๆสำหรับน้องซันเนาะ
แม่ทางพ่อแม่เพิ่นก็สอนมาดีจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
อ่า มารยาทการพูดการจา การทำ
อืม ๆ
อ่า เข้าสังคม เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่กับแฟนคลับ
อ่า ยายสิทธิ์เคยเห็นนะ
อืม
ติดตามน้องซันมาเหมือนกัน เคยเห็นน้องซันที่ออกไลฟ์สดเกี่ยวกับบาง
ค่ะ
บางครั้งบางคราวที่เป็นกระแสดราม่ากระทบ แต่ทัศนคติของน้องซันที่ออกมาเว้ากับแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี หรือว่าออกมาตอบคอมเมนต์ที่เป็นเชิงลบน่ะ แต่น้องซันเขาพูดออกมาแบบ
เขาพูดเป็นผู้ใหญ่ใช่เขา
เว้าได้ดีเออ เป็น เป็นผู้ใหญ่สาวกูข่อยเบิ่งแล้ว
เขาไม่ไม่ได้ไปตอบโต้ ไม่ได้ไปด่ากับพวกพวกนั้นที่มองไม่ดี
อืม ใช่
เขาจะ
ใช่ใช่
เขาจะมองบวก เขาจะมองแบบในทางที่ดีอย่างเดียวเออ
อืมทัศนคติเขาดีอืม
ก็เหมือนแม่ทัศนคติเขาดี แล้วแฟนคลับน่ะต่างเชียร์เลย ต่างยินดี ยินดีที่ได้น้องซันมาดูแล
ค่ะ
แล้วทุกคนน่ะ คือแสดงความยินดีบอกแบบอยากให้รัก รักกันตลอดไปแล้วก็
อืมค่ะ
ดูว่าคู่นี้เหมาะสมกันมากที่สุดในเรื่องทัศนคติ
ค่ะ
ในเรื่องการวางตัว ในอะไรได้ทุกอย่างอา
อืม
เป็นคู่ที่น่ารักมาก ๆสำหรับวงการ
ใช่ตอนตอนนี้เนาะ
นักร้องหมอลำอา
ถือว่าเป็นเป็นข่าวที่ช็อกมากๆ และเป็นข่าวที่ใหญ่ฮือฮามากระดับประเทศก็แล้วกันล่ะข่าวนี้
ใช่ ใช่ อา
เพราะว่าหลายคนต่างก็ลุ้น หลายคนต่างก็รอคอยว่าจะสรุปแล้วจะลงเอยแบบไหนอา
ใช่ อา
ตอนนี้ก็ชัดเจน
สุดท้ายแล้วชัดเจนแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ถือว่าชัดเจนเดะจั่งซี้ ถือว่าเพิ่นเปิดตัวกันแล้วเดะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ไปดูคลิปคลิปนี้ที่มีการหอ มคักหอมแน่เยสีด
โอ๊ย มันสิหอมคักแท้
อุ้ยหอมจนแบบเขาจะสาวกุ๊กสิเขินบอกนึกว่าเจ้าของเป็นนางเอกนึกว่าเจ้าของเป็นแพรวพราวเหมือนเด้อเออ
อุ๊ย อืม พู้นแหล้วเพิ่นน่ะเอ้ย
แล้วบ่ธรรมดาแล้วก็ได้
อย่าไปเขินแทนเพิ่นเนาะเจ้าเนาะ
แล้วก็ได้แฟนเป็นแบบรุ่นเด็กรุ่นแบบโอ้ยดูอบอุ่นด้วยไม่ได้เด็กแค่อายุก็คือแบบ
อืม แล้วก็ ค่ะ เบิ่งได้บ่อัน
น้องสั้น
อัน อันคลิปหอมนั่น ข้อยอยากเบิ่ง
เบิ่งได้เบิ่งได้เอาให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งน้อยหนึงแล้วก็ไปเบิ่งในหลายแห่ง
อยากเบิ่ง โอเคเอา ใน
Facebook ยูทง YouTube แล้วก็
โอโอเค ๆ เอาเปิดให้ข้อยเบิ่งนำแหน่
อืมเปิดให้เบิ่งคักๆก่อน
ข้อยตกข่าวบ่แม่นหยัง ยายสิตกข่าวมื้อคืนบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
ลูกสองแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
อืม
อืม เห็นบ่พี่น้อง
โอ้งั้น
เอาน้อยหนึงจะเอาคลิป
ขอจูบ
นั่น
อืม
ให้ร้องรัง
เอ๊ะ
เสียง
รัวรวง
พระเอก
แสดงนะ
<laughs>
พระเอกดีเกเนาะ
เออ
อืม
เอา เอา ลุ้น ฟินไปนำเพิ่นคักเนาะเราแหม
อืมอ่ะ
ได้เบิ่งส่ำนี้น่ะ ได้เบิ่งจบเอาที่ใดบัดนี้
บอสต็อปก่อน
โอ้
จะให้พ่อแม่พี่น้องเห็นคลิปชัดๆก็คือจะเอาลงในคลิปนี่ให้เออ
อ๋อ อ๋อ ๆ โอเค โอ๊ย สาวกุ๊กเจ้าก็เฮ็ดหลายขั้นตอนเนาะ
อันนี้ ให้รุ่นนะเยสีแล้วก็รุ่นคือกันได้พี่น้อง
ข้อยลุ้นอีหลีนี่จากใจพี่น้อง เพราะว่าเป็น
เออ
เป็นศิลปินที่ชื่นชอบทั้งแพรวพราว
ใช่
ทั้งน้องซัน
ใช่
แล้วมื้อคืนเจ้าของตกข่าวอีหลีพี่น้อง
อืม
ตกข่าวอีหลีบ่ได้เบิ่งในไลฟ์สดเพิ่น
นั่นแหละ
ค่ะ
จนแฟนคลับเขามาคอมเมนต์รัวๆเลยผู้ใดเอาไปลงคอมคอมเมนต์แบบรัวๆเลยืว่า
อ ม
ข่อยคือยิ้มใส่โทรศัพท์คนเดียวบางคนก็ว่าซื้อบัตรออนไลน์ย้อนหลังได้บ่หือโอ้ยฟินเออ
<chuckles> ได้บ่เออ นี่ล่ะยายสิ เสียดายแรงพี่น้อง
แล้วทุกคนบอกว่าในประเพณีคนอีสานเขาถือว่าผิดผีผิดคู่ผิดหยังคันเฮ็ดจั่งซี้
อืม แม่นแล้ว คันหอมออกสื่อปานนี้
ต้องแต่งงานเด้อ
เออพระเอกซันเจ้าต้องมา มารับผิดชอบแล้วเดะนี่เจ้า
อืม เจ้าต้องรับผิดชอบเด้อเออ
เออเจ้าแสดงออกแบบนี้ถือว่ารักจริงหวังแต่งหรือ่เปล่าเอ
ใช แสดงนั่นแหละแสดงให้ทุกคนเห็นให้แฟนคลับเห็นว่าพระเอกซันจริงใจ
อ ค่ะ
อ่าแล้วก็พร้อมที่จะจับมือแพรวพราวแสงทองเดินไปข้างหน้าเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือเปล่าโอ้ยคุณยาย
อืม ว้ายอย่าฟินอย่าฟิน <chuckles>
โอ้ยอ่ะโอเค
โอ๊ยเราสองคนลุ้น ขนลุกไปนำเพิ่น
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูวิดีโอท้ายคลิป
ค่ะ ค่ะ
วิดีโอฟินๆที่เขาหอมกันนะคะจะเปิดตอนท้ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ
โอเค ได้เบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ค่ะสำ
ไปเบิ่งเลยไปดูคลิปเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกสองแล้วไม่ต้องกลัวแล้วโถงั้นขอจูบให้ร้องรัน รัวรวงแสดงนะ
แสดงเลยลูก แสดงให้เต็มที่
ปิดตานะคะ ปิดตานะ
ไม่ยอมด้วย ไม่ให้ดู โอ้โห ชิบหายแล้วไปข่าวเยอะเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วกูเนี่ย
อันนี้จูบจริงใช่ไหม
เอาเอาแล้วมึงโมโหแล้ว เคลียร์เอาเองนะเว้ย
ไม่เกี่ยว
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไม่เกี่ยวนะ
จูบจริงต้องจบตบจริงค่ะ
โอ้ย เอาแกโอ้ยเสียงสนั่น อะไรล่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมึงจะหนีทำไมแล้ว
อะไรนะ
ตบจริง
ตบจริง
ตบจริง ก็จูบจริงก็ตบจริงไม่แปลก
เฮ้ยนี่นี่มึงเขินหน้าแดงเลย
เอาเถิด ตบอีกสักครั้งให้คนดูเขาเห็นภาพมันยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดอีกเหรอ
เรือนาดรั่ว
อ่ะ เอาอีกสักเที่ยวหนึ่ง
สู้ๆเขาลำพึงสู้ๆ
ท้าทาย
อ้า
โอ้ยตบสองข้างเลย เอาเอาไม่ยอมเว้ยสู้เว้ย โอ้โห ชิบหายแล้วพรุ่งนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งแน่ เคลียร์ดราม่าเลยพวกเราเว้ย ไม่รู้จะโดนอะไรมั่งมึงกับกูนะ
มาขนาดนี้แล้วมึงไปให้สุดเลย เอาเถิด เก่งนักเก่งนะ ข้าก็ลูกผู้ชายเธอก็ลูกผู้หญิงใช่มันอาจดูที่ฉันข่มเหงเธอ แต่เธอตบเอาตบเอามันจูบได้ไหมนะทำอะไรได้มั่งนอกจากจูบเอางี้ เธอตบแรงแค่ไหนใส่มาให้เต็มแม็กเลย
อ่ามันพูดเองนะ
ฉันจะมอบสิ่งนี้ให้กับเธอเชิญรั่ว
อาทีบทำไมแล้วตบก็พอ
ถีบใช่ไหม
เอาแล้วถอดข้อมือแล้วมึงเอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย